นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยแปดสิบแปด ราชากู่ไหมทอง ตะขาบมนุษย์เวอร์ชั่นซอมบี้เหล่านี้ไม่เข้าใจคำว่าสวยงามหรืออัปลักษณ์แต่อย่างใด ดังนั้นไม่นาน ผู้หญิงลึกลับคนนั้นก็ถูกซุ่มโจมตีจากสัตว์ประหลาดอันน่ากลัวตัวนี้เหมือนกับคนอื่นๆ อีเจ้าตัวอัปลักษณ์ เมื่อเห็นตะขาบมนุษย์พุ่งเข้ามาหาตัวเอง ใบหน้าของผู้หญิงลึกลับคนนั้นก็แสดงสีหน้ารังเกียจออกมาในทันที จากนั้นก็กวัดแกว่งมือซ้ายขึ้น ลำแสงสีฟ้าก็ได้เปล่งประกายออกมาจากฝ่ามือของเธอ ก่อนจะจมหายเข้าไปในร่างกายที่ทั้งตัวใหญ่ทั้งอัปลักษณ์ของตะขาบมนุษย์ตัวนั้น สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ หลังจากที่แสงสีฟ้าจมหายเข้าไปในร่างกายแล้วกลับไม่ได้ทิ้งรอยแผลใดๆไว้บนตัวของตะขาบมนุษย์ตัวนั้นแต่อย่างใด ราวกับว่าเป็นภาพลวงตายังไงอย่างนั้น แต่ในเวลาเดียวกัน ตะขาบมนุษย์ตนนั้นกลับเกิดอาการสั่นอย่างรุนแรงราวกับถูกคนดึงกระดูกสันหลังยังไงอย่างนั้น จากนั้นก็ล้มลงไปกองกับพื้นอย่างหนักหน่วง ก่อนจะนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงแต่อย่างใด หลังจากนั้นเลือดสดอันเข้มข้นที่ปนเปื้อนไปด้วยเศษซากศพจำนวนมากก็เริ่มทะลักออกมาจากปากของตะขาบมนุษย์ตัวนั้นก่อนจะกระจายเต็มพื้น ผู้หญิงคนนี้ใช้พลังห้วงเวหามาทำลายอวัยวะภายในทั้งหมดของตะขาบมนุษย์ตัวนั้นเหลือเพียงแค่ผิวด้านนอกอย่างนั้นหรอ เมื่อเห็นภาพนี้ ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่ยืนอยู่ด้านข้างก็พากันตื่นเต้นตกใจและเกิดความหวาดกลัวอยู่ไม่น้อยในเวลาเดียวกัน หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้ช่วงชิงเม็ดบัวทองสี่เม็ดมาจากมือของฮวางซางแล้ว ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่อยู่ณที่แห่งนี้ต่างก็เริ่มวางแผนช่วงชิงอยู่ภายในใจ พวกเขาไม่สามารถช่วงชิงเม็ดบัวทองมาจากมือของฮวางซางได้อีก แต่ถึงพวกเขาจนปัญญากับฮวางซางแล้ว ก็ยังต้องมาจนปัญญากับผู้หญิงคนนี้อีกหรอ แต่ในเวลานี้พวกเขาเพิ่งจะค้นพบว่า ผู้หญิงที่ดูเหมือนกับดอกไม้ประดับแจกันที่สวยงามคนนี้ กลับมีศักยภาพที่น่ากลัวมากกว่าที่พวกเขาคาดคิดไว้มากทีเดียว ถ้าก่อนหน้านั้นพวกเขาลงมือแย่งชิงมาแล้วก็ สิ่งที่ต้องนอนแน่นิ่งในตอนนี้นั้นคงไม่ใช่ตะขาบมนุษย์เวอร์ชั่นซอมบี้แต่อย่างใด แต่กลับเป็นตัวพวกเขาเองต่างหาก ถึงแม้ว่าศักยภาพของผู้หญิงลึกลับคนนี้จะแข็งแกร่งมากจนสามารถกำจัดตะขาบมนุษย์ให้ตายได้ด้วยปลายนิ้วก็ตาม แต่พื้นดินในเวลานี้ กลับยังคงมีตะขาบมนุษย์ทะลักออกมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งนอกจากนี้ ตะขาบมนุษย์จะขึ้นไปสังหารบนดาดฟ้าศึกสงครามแล้ว อีกทั้งก็ยังมีตะขาบมนุษย์บางส่วนพุ่งตรงเข้าไปสังหารหน่วยปืนใหญ่บนภูเขาและด้านกำแพงล้อมอีกด้วย พวกมันพยายามที่จะทำลายหน่วยปืนใหญ่และกำแพงให้พังทลายไปพร้อมกันอย่างเห็นได้ชัด ถึงตอนนั้นเมื่อไม่มีการยับยั้งของแรงระเบิดจากหน่วยปืนใหญ่และด้านกำแพง กองทัพซอมบี้มากมายนับไม่ถ้วนนั้นก็จะรุกเข้ามาทำลายองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงจนพังพินาศ เมื่อค้นพบเรื่องนี้ ผู้มีพลังเหนือมนุษย์เหล่านั้นต่างก็ทยอยกันลงมืออย่างสุดกำลัง แต่ตะขาบมนุษย์เหล่านี้ก็ยากที่จะทำลายมากจริงๆ อีกทั้งยังมีจำนวนมากอีกด้วย ดังนั้น ถึงแม้ว่าพวกเขาจะลงมืออย่างสุดกำลังแล้วก็ตาม แต่ในเวลานี้กลับยังคงยากที่จะต่อกรต่อต้านแมลงที่น่ากลัวเหล่านี้ได้ แม่ชี ช่วยคุ้มครองฉันด้วย เมื่อเห็นภาพนี้ ดูเหมือนนงครานศักดิ์สิทธิ์ชาวเผ่าแมวคนนั้นจะได้ทำการตัดสินใจบางอย่าง จากนั้นเธอก็กัดฟันพร้อมกับพูดออกไปว่า ฉันจะเรียกเสี่ยวจินออกมา ไม่ไล่ ราชากูเชื่อมต่อกับหัวใจของท่าน ทุกครั้งที่เคลื่อนไหวจะทำให้ท่านได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง ดังนั้นห้ามใช้ในเวลานี้เด็ดขาด เมื่อได้ยินคำพูดของนงครานศักดิ์สิทธิ์ชาวเผ่าแมว สีหน้าของแม่ชีก็เปลี่ยนไปทันที จากนั้นก็รีบพูดโน้มน้าวเธอ สถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่ถึงระดับเลวร้ายขนาดนั้น ท่านอย่าเพิ่งร้อนใจไปเลย ฉันตัดสินใจแล้ว แต่ทว่าสีหน้าของนงครานศักดิ์สิทธิ์ที่ดูเหมือนผู้อ่อนแอคนนั้น กลับแสดงความเคร่งขรึมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ออกมา ถ้าที่นี่ต้านทานไว้ไม่อยู่ พวกเราก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้ อีกอย่าง ฉันไม่อยากเห็นคนตายด้วยน้ำมือของซอมบี้ไปมากกว่านี้อีกแล้ว เมื่อพูดถึงตรงนี้ นงครานศักดิ์สิทธิ์คนนั้นก็คุกเข่าลง หลับตาทั้งสองข้าง ก่อนจะพูดพึมพำออกมา เอ้ย ถึงแม้แม่ชีคนนี้จะรู้ว่านิสัยของนงครานศักดิ์สิทธิ์จะอ่อนโยนก็ตาม แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เธอได้ทำการตัดสินใจไปแล้วยังไงก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ดังนั้นในเวลานี้ เธอจึงทำได้เพียงแค่ทอดถอนใจออกมา จากนั้นก็ทำการเฝ้าระวังอยู่ข้างกายของนงครานศักดิ์สิทธิ์พร้อมเรียกกู่ทั้งหมดที่พาออกมาเพื่อช่วยขัดขวางการโจมตีของตะขาบมนุษย์เหล่านั้น ไม่นาน หลังจากที่นงครานศักดิ์สิทธิ์คนนั้นท่องคาถาอะไรบางอย่างออกมาเบาๆแล้ว ร่างกายของเธอก็เริ่มปรากฏสีทองเล็กๆออกมา หลังจากนั้น เธอจึงค่อยๆลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ ใช้มือซ้ายวางใต้ผ้าคลุมหน้าก่อนจะอ้าปากเล็กน้อยแล้วอาเจียนบางสิ่งบางอย่างออกมา นี่คือตัวไหมทองที่มีความยาวเท่ากับนิ้วชี้ตัวเล็กกระจุ๋มกระจิ๋มเหมือนกับผลงานศิลปะสีทองยังไงอย่างนั้น ในเวลานี้ดูเหมือนว่าตัวไหมทองตัวนี้จะเพิ่งตื่นยังไงอย่างนั้น มันค่อยๆคลานออกไปอย่างช้าๆจากนั้นก็ขดตัวอยู่ในมือของนงครานศักดิ์สิทธิ์คนนั้นด้วยท่าทางน่ารัก แต่ทว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับไหมทองน่ารักตัวนี้ แม่ชีกลับแสดงสีหน้าเคารพนบน้อมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ จนกระทั่งแสดงสีหน้าร้อนใจอย่างสุดๆออกมาอีกด้วย และในเวลาเดียวกัน แมลงพิษที่เธอเรียกออกมาก่อนหน้านั้นก็เกิดการสั่นไม่กล้าขยับราวกับตัวเองกำลังกลัวจนตัวสั่นงันงกอยู่ เสี่ยวจิน ตาแกลงมือแล้ว หลังจากเรียกตัวไหมทองออกมาแล้ว ผิวหนังที่เดิมทีเนียนขาวละเอียดของนงครานศักดิ์สิทธิ์ก็แปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือด ขาวจนกระทั่งสามารถมองเห็นได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ไม่มีสีเลือดฝาดแต่อย่างใด พร้อมกับแสดงความอ่อนแอไร้กำลังออกมาท่ามกลางเสียงนั้น แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนี้ หลังจากที่เห็นตัวไหมทองตัวน้อยนั้นแล้ว สีหน้าของนงครานศักดิ์สิทธิ์กลับแสดงสีหน้าตื่นเต้นดีใจออกมา จากนั้นก็ลูบไปบนตัวไหมทองอย่างเบามือพร้อมทั้งชี้ไปทางตะขาบมนุษย์เหล่านั้นแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า เห็นสัตว์ประหลาดหน้าตาอัปลักษณ์เหล่านั้นไหม ช่วยฆ่ามันให้ฉันที เมื่อได้ยินเสียงของนงครานศักดิ์สิทธิ์ ไหมทองตัวเล็กนั้นก็แสดงความเคารพเล็กน้อยด้วยการพยักหน้าเบาๆ ราวกับมนุษย์ที่ผงกหัว จากนั้นก็พุ่งพรวดลงจากมือของนงครานศักดิ์สิทธิ์คนนั้น ก่อนจะร่วงหล่นลงไปบนพื้นจนเกิดเสียงดังฉึก จากนั้นก็คลานไปหาตะขาบมนุษย์เหล่านั้นอย่างช้าๆ เจ้าตัวน้อยที่มีความยาวเท่านิ้วชี้ประเภทนี้ ไม่ได้อยู่ในสายตาของตะขาบมนุษย์เหล่านั้นแต่อย่างใด ไม่นาน ตะขาบมนุษย์เหล่านั้นก็ส่งเสียงคำรามออกมา แล้วพุ่งตรงไปหานงครานศักดิ์สิทธิ์คนนั้นอย่างรวดเร็ว แต่ในเวลาเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงก็บังเกิดขึ้น เมื่อไหมทองที่มีลำตัวยาวประมาณครึ่งนิ้วชี้ตัวนั้นได้เผชิญหน้ากับตะขาบมนุษย์ที่พุ่งพรวดเข้ามาทางนงครานศักดิ์สิทธิ์คนนั้น ลำแสงสีทองระยิบระยับแสงหนึ่งก็เปล่งประกายออกมา จากนั้นร่างกายของมันก็เริ่มเกิดการระเบิดท่ามกลางแสงสีทองเหล่านั้น พริบตาเดียวก็กลายเป็นตัวไหมสีทองขนาดใหญ่ที่มีลำตัวยาวกว่าสามสิบเมตรแทบจะเต็มพื้นที่ดาดฟ้าศึกสงครามทั้งหลังเลยทีเดียว หลังจากนั้นมันก็ทำการอ้าปากอย่างรวดเร็วแล้วกลืนกินตะขาบมนุษย์ตัวนั้นทันที เห็นได้ชัดว่าตะขาบมนุษย์ตัวนั้นเองก็นึกไม่ถึงว่าตัวไหมทองตัวเล็กๆแบบนี้จะขยายร่างจนกลายเป็นไหมทองขนาดใหญ่กว่าพวกมันหลายเท่าขนาดนี้ได้ และเนื่องจากเป็นเช่นนี้ ภายใต้สภาวะที่ไม่ทันตั้งตัว ตะขาบมนุษย์ตัวนั้นก็ไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ทันเวลา จึงได้พุ่งไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้น ตัวไหมทองขนาดใหญ่ตัวนั้นก็อ้าปากอย่างรวดเร็ว สุดท้ายตะขาบมนุษย์ที่มีความยาว เจ็ดถึงแปด เมตรตัวนั้นก็ตรงเข้าไปในท้องของมันอย่างรวดเร็วราวกับงูใหญ่กินงูเล็กยังไงอย่างนั้น หลังจากที่มันเข้าไปในท้องแล้วเสียงเบาๆเลือนรางก็ดังออกมาจากท้องของตัวไหมทองตัวนั้น และในเวลาเดียวกันควันสีเขียวที่ส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งก็พ่นออกมาจากปากที่ดูคล้ายกับงูเหลือมของมัน ตะขาบมนุษย์ที่ถูกมันกลืนกินเข้าไปในท้องกลับจมหายไปไม่มีวี่แววการเคลื่อนไหวอีกแต่อย่างใด หลังจากที่ได้กลืนกินตะขาบมนุษย์นั้นไปตัวหนึ่งแล้ว ดูเหมือนว่าตัวไหมทองขนาดใหญ่ตัวนั้นได้ลิ้มลองของหวานยังไงอย่างนั้น มันเริ่มเคลื่อนไหวร่างกายขนาดใหญ่ไปด้วยความเร็วที่ไม่สอดคล้องกับขนาดร่างกายของตัวเอง ตรงเข้าไปหาตะขาบมนุษย์ที่อยู่ใกล้กับแนวป้องกันด่านที่หนึ่งมากที่สุด เมื่อไล่ตามไปถึง มันก็อ้าปากขนาดใหญ่แล้วกลืนกินพวกมันไปทั้งตัวอย่างรวดเร็ว และในเวลาเดียวกัน ท้องของตัวไหมสีทองขนาดใหญ่ตัวนั้นก็เป็นเหมือนดังหลุมขนาดใหญ่ ที่ไม่ว่าจะกลืนกินตะขาบมนุษย์เข้าไปกี่ตัว มันก็ดูเหมือนไม่ได้รับผลกระทบใดๆ อย่างมากสุดก็แค่พ่นควันเข้มข้นออกมาจากนั้นก็พุ่งตรงไปสังหารอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ตัวไหมทองขนาดใหญ่ได้กลืนกินตะขาบมนุษย์บนแนวรบที่หนึ่งอย่างบ้าคลั่งแล้ว แนวรบที่เดิมทีตกอยู่ในสภาวะระส่ำระสายก็มีโอกาสกลับมาหายใจได้ในที่สุด ที่สุด ที่